กูไม่เห็นด้วยนะ กูว่าน่าจะปิดสักปีสองปีนะ หรือปิดตายแม่งไปเลยนะ เออ นะ ยังไงอะไม่มีขอทานนี่เดือดร้อนกันเลยเหรอ ฮะ ใช่ไหม เพราะขอทานอย่างพวกกูนี่ไม่ได้ไปซื้อของพวกมึงนี่คือ
ล่าสุดไอ้บอยออกมาปากดีอีกแล
เดือดร้อน้กันใช่ไหม
ว
แล้วดานไม่ต้องรีบครับ
มึงจะไปรู้ขี้หมาอะไรไอ้บอย
ไม่ต้องรีบนะ พวกกูไม่รีบครับ
เขมรมึงอ่ะเพื่อนร่วมชาติมึงอ่ะเขาไม่มีจะแดกเขาไม่มีจะกินแล้ว
ยังไงก็ ท่านก็เราไปคุยกับ รัฐบาล หรือ
สบายดีสวัสดีครับทักทาย
คนที่เกี่ยวข้องนะ
FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้กับประมาณ6 โมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว
ไม่ต้องมาเสรอนะขอเปิดขออะไรคือไม่ต้อง พวกเราไม่อยากเปิด ประชาชนกัมพูชาส่วนใหญ่ เขามา
ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง
รู้เรื่องนะท่าน
สำหรับคลิปนี้ ตัวเก่าตัวเดิมไอ้บอย ออกมาปากแซบ หลังจากมีข่าวว่าเจรจาจะมีการเปิดด่านระหว่างไทยและกัมพูชา ทำเป็นออกมาข่ม เขมรไม่เดือดร้อน ปิดยาวไปเลยปิดเป็นปีปิดถาวรไปเลยนะครับเดี๋ยวลองไปฟังคลิปมันนะ
กูไม่เห็นด้วยนะ กูว่าน่าจะปิดสักปีสองปีนะ หรือปิดตายแม่งไปเลยนะ เออ นะ ยังไงอะไม่มีขอทานนี่เดือดร้อนกันเลยเหรอ ฮะ ใช่ไหม เพราะขอทานอย่างพวกกูนี่ไม่ได้ไปซื้อของพวกมึงนี่คือ เดือดร้อนกันใช่ไหม แล้วดานไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบนะ พวกกูไม่รีบครับ ยังไงก็ ท่านก็เราไปคุยกับ รัฐบาล หรือ คนที่เกี่ยวข้องนะ
สภาพมึงจะไปรู้อะไรเขาจะปิดอีกสัก2 เดือน ชาวเขมรก็จะถลกหนังหัวฮุนเซนแล้วเพราะว่าเขาไม่มีจะแดก นะ มึงไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ท่าทีรัฐบาลไทย โดนกดดันจากพี่น้องชาวไทยไม่เห็นด้วยในการเปิดด่าน ตอนนี้เขาก็จะไม่เปิดแล้วนะ ถ้าเขาปิดนานๆเขมรก็ไม่มีจะกินเขมรก็ไม่มีจะแดก มึงเคยดูข่าวไทยบ้างไหมเนี่ยไอ้บอยกูถามจริงๆมึงติดตามข่าวไทยติดตามเพจไทยบ้างไหม จับเขมรต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายทุกวันทุกวันทุกวัน วันละ50วันละ100วันละ70มึงดูข่าวบ้างไหมกูเห็นมึงเล่น Facebook ก็มีเนี่ย มึงก็เล่น TikTok เล่น Facebook เล่น YouTube กูว่ามึงก็เห็นนะ ถ้าคิดว่าเขมรไม่เดือดร้อนเอาแล้วทำไมคนกัมพูชายังลักลอบเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย ถูกจับให้สัมภาษณ์นะครับไม่มีงานทำ กลับไปที่กัมพูชาหางานก็ไม่ได้ค่าแรงก็ถูก ฮุนเซนก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไร อันนี้ก็เลยต้องลักลอบเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย ยกมือไหว้ มึงไม่สงสารเพื่อนร่วมชาติมึงบ้างเลยเหรอ กูถามหน่อย <laughs> ไอ้ที่มาเก่งใน TikTok บรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะครับ เหมือนไม่ดูข่าว หรือรู้ แต่รับความจริงไม่ได้ อยากเอาชนะไทยอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ นะฮะ ตอนนี้นะครับ ผมฟังคลิปคลิปหนึ่งนะฮะ ของอดีตนะครับ อดีตทหารของไทยเนี่ย เขาบอกว่าปิดอีกสักนิดนึงเนี่ย ชาวกัมพูชาก็จะลุกขึ้นมาต่อต้านฮุนเซนแล้วนะ เนื่องจากว่าตอนนี้ข่าวในกัมพูชาถูกปิดกั้น เรื่องการประท้วงการชุมนุมของ Gen Z นะครับ ที่เนปาลเนี่ย คนกัมพูชาบางคนนี่ดูไม่ได้นะ ก็เนื่องจากว่าฮุนเซนเนี่ย มันกลัวไง มันกลัวว่าเนปาลจะเป็นโมเดลสำหรับชาวกัมพูชา ตอนนี้ชาวกัมพูชาก็เลยไม่สามารถดูบางข่าวบางเว็บไซต์ได้ มึงก็ไม่รู้เรื่องไอ้บอย มึงไปหาข่าวมานะ มึงไปหาข่าวมาว่า ชาวเนปาลที่กำลังประท้วงเนี่ย มันมีเขาออกสื่อในกัมพูชาบ้างไหม สื่อกัมพูชาเว็บไซต์ต่างๆ นะครับ กูว่ามึงโดนบล็อกไว้นะ มึงก็เลยไม่รู้จักโลกภายนอกไง นะฮะ ผู้นำของมึงอ่ะ ตอนนี้เขาหาทางลง กูจะบอกให้ เขาหาทางลง เขาอยากลงมานานแล้ว เพราะว่ารายได้หลักนะครับ ปอยเปตเนี่ยก็ไม่มีคนไปเที่ยว นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกัมพูชา ก็ต้องมาลงที่ไหนรู้ไหม ก็ต้องมาลงที่ฝั่งไทย มึงสร้างสนามบินใหม่ มึงบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวประเทศมึง 13 ล้านคน 15 ล้านคนครั้งแรก นักท่องเที่ยวเขาบินมาลงที่สุวรรณภูมิ เขาเที่ยวในกรุงเทพ ถ้าด่านพรมแดนไทยกัมพูชาเนี่ยปิดนานๆ เนี่ยมันมีผล มันมีผลต่อเขมร ก็เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวมาลงที่สุวรรณภูมิ แล้วเขาก็ต้องไปต่อรถ เขาไม่ลงกรุงพนมเปญ เข้าใจไหม นักท่องเที่ยวไม่เข้าเขมร แล้วมึงจะหาที่ไหนแดก รายได้ก็ไม่มีนะครับ รายได้ก็ไม่มี แย่งข้าวหมาแดกอยู่แล้วนะครับ มึงก็ยังไม่รู้เรื่อง มึงอะไม่เดือดร้อนหรอก แต่คนเขมรมึงอะเดือดร้อน โดยรวมนะ มึงเห็นคนไทยเขาลักลอบเข้าไปทำงานที่เมืองเขมรบ้างไหมเนี่ย มึงเห็นบ้างไหม ไม่เห็นมีคนไทยไปทำงานที่เขมรนะ คนไทยเต็มที่ก็เข้าแค่ปอยเปต ไปเล่นคาสิโน ไปเล่นการพนัน มีคนไทยไปกินอาหารเขมร ไปเที่ยวเขมรนานๆ มีไหม มีแต่เขมรน่ะมาเที่ยวไทย ทั้งมาเที่ยวทั้งมาทำงานครับ จะไปที่ไหนล่ะ ถ้าไม่มาไทยจะไปไหน ไอ้บรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์ปากดีๆๆ นะครับ มันไม่มีอะไรหรอกนะ ความสัมพันธไมตรี ไทยกัมพูชานะครับ ยากที่จะฟื้นความสัมพันธ์นะครับ ผมพูดเลยนะครับว่ายุคคุณอนุทินเนี่ยไม่รู้จะเสร็จสิ้นหรือเปล่าก่อนที่จะยุบสภา เพราะว่าตอนนี้ชาวไทยจำนวนมาก ออกมาคัดค้านนะครับ ออกมาคัดค้านไม่เอาการเปิดด่านนะครับ ยอมอดนะครับ เดือดร้อนไม่เท่ากัมพูชาแน่นอนนะฮะ อันนี้คนไทยเขาเห็นด้วย เขาเห็นพ้องนะ เองอ่ะต้องไปหางานให้คนกัมพูชาเพื่อนร่วมชาติทำดีกว่า อย่ามาเสียเวลาเลยบอยนะครับ เข้าใจอยู่ว่าเวลาเปิดเฟซมา เปิด YouTube มา เปิด TikTok มาก็จะเจอแต่คอมเมนต์คนไทย เจอแต่คนไทยพูด เพราะว่ามึงโผล่มาเนี่ย มึงเข้าถึงชาวกัมพูชานะครับ ร้อยทั้งร้อยโผล่มาใน Facebook ทุกแพลตฟอร์มนะ แพลตฟอร์มนะครับ ติ๊งตุก TikTok พวกนี้ เจอคนไทยเป็นครั้งแรกเลยแหละนะครับ เพราะว่าคนไทยเข้าไปคอมเมนต์ทุกแพลตฟอร์ม เข้าไปดูทุกแพลตฟอร์มนะครับ มึงก็เลยดิ้นไง มึงก็รับไม่ได้ เวลาเขานำเสนอ คิดไปคิดมากูก็สงสารมึงนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เกิดเป็นหมาดีกว่านะ เอาจริงๆนะ ดีกว่าเกิดในประเทศที่ไม่มีสิทธิเสรีภาพ ไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ ประเทศที่พูดความจริงก็ไม่ได้ วิจารณ์ก็ไม่ได้ เสพข่าวสารข้อมูลต่างๆ ก็เสพตั้งแต่ข่าวที่ฮุนเซนกลั่นกรองนะครับ ตาไม่มีสว่างแน่นอนนะครับ ชาวกัมพูชานะครับ ผมเข้าใจอยู่นะครับ ไม่มีทางเลือกอื่น ไม่มีออปชั่นอื่นนะครับ รวมทั้งไอ้บอย แล้วก็คนอื่นๆ ไอ้พวกบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ปากดีๆนะครับ ไม่มีทางเลือกอื่น เขาเรียกว่าไม่มีออปชั่น ก็เลยต้องอวยไปตามๆกันนะครับ หลับหูหลับตาอวยนะฮะ นี่แหละคือสาเหตุที่เขมรไม่พัฒนา เขมรล้าหลังกว่าไทยนะครับ อย่าไปเทียบใส่ไทยเลยนะบอยนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ FC ทุกท่าน ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สบายดี สวัสดีครับ